สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาขึ้นรถแดงไปดอยสุเทพกันค่ะ พอถึงด้านบนเราขี้เกียจเดินขึ้นบันไดนาคซึ่งมีมากกว่า สามร้อย ขั้น เราจึงเลือกวิธีขึ้นลิฟต์ค่ะ ความงามของพระธาตุดอยสุเทพอยู่ที่องค์เจดีย์สีทองอร่ามที่ตั้งเด่นสง่างามอยู่บนยอดดอยสุเทพ เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่ละเอียดอ่อน สะท้อนถึงความเชื่อและช่างฝีมือในสมัยก่อนค่ะ ด้านหลังของพระธาตุมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ